เชิญค่ะแม่ เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
ลูกเขาพามาเที่ยวห้างวะ
อ๋อ นี่ค่ะ
เที่ยวไหนคะ เที่ยวเดิกหมอ
โอ้โห ดูนะฮะ ได้โต๊ะแรกค่ะ
สั่งแล้วอย่าลืมกดส่งเมนูด้วยนะ มันจะมีสีเขียวกดส่ง
แม่สั่งย่างแม่
ฮะ
แม่สั่งนะยัง
แม่อยู่ แม่สั่งไม่เป็น
สั่งอะไรกันบ้างนะโต๊ะนี้
ดูเรื่อยๆก่อน
โอ้โห อะไร มาแล้ว เน้นเมนูปลา
ขอน้ำจิ้ม พี่หวานขอไอ้เครื่องปรุงหน่อย แม่ใส่พริกใส่กระเทียมเลยเอาตามใจชอบ ใส่มะนาวตามใจชอบ
ใช่ค่ะก็ถ้าคุณลูกค้าชอบก็จะมี
ไอ้ซอส
บ้านนี้เน้นชีสมากเลยนะคะ เอ๊ะบ้านนู้นกินอาหารว่างกันเหรอ <laughs> อ้าวบ้านนู้นก็กินอาหารว่างเหรอจ๊ะ <laughs> รับอาหารว่างเนาะ อ้าวบ้านนี้ก็รับอาหารว่างเหรอจ๊ะ
บ้านค่ะ
นะ
แปลกไหมแม่เนาะ ก็ใช่แต่ว่ามันก็อร่อยในอย่างนะ
โต๊ะแรกนี่แบบฟูฟูมากเลยค่ะ
นิดนึงค่ะ แซ่บค่ะ
โต๊ะนี้เน้นแบบฟูฟูมาโต๊ะนี้ก็จะเน้นปลานะเพื่อสุขภาพสุด
อายายชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อยนั่นแหละ นั่นแหละ
เอ้
ไอ้
ย
ยา อืม
คืออะไร
อันนี้คืออะไร
โอ้โห
ซอสเห็ดทรัฟเฟิล
ซอสเห็ดทรัฟเฟิลอบชีส นี่มาแล้ว คุณ ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วจ้า
ใส่เต็มค่ะใส่เต็ม เต็มพิกัด
นี่ค่ะ
จัดเต็มค่ะ
โอ้โห อย่างละหนึ่งหรือเปล่าคะเนี่ย
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งก่อน
ไอ้ยะ เต็มเบล
เต็มคาราเบล
แม่เป็นไงมั่ง
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ยังงงอยู่
แม่ยังงงอยู่แม่ยังงงอยู่
แม่ยังงงอยู่ว่าโอ้โหเยอะจัง
เต็มคาราเบล
เฮ้ยตัวนี้แบบไฟแบบฟูฟ้ามากเลยอ่ะ
เบาได้ไหม
โอ้โห เบาได้นะตรงนี้นะ เบาตรงนี้จ้ะ
โอ้เลยไม่สุดเลยเนี่ย
อ้าวทำไมกินอาหารว่างอยู่โต๊ะเดียวเลยงงมากนะ ตอนนี้เขายังมีมาแล้วนะ แต่แบบว่ามาปุ๊บหมดปั๊บอะ ตอนนี้เขาไอ้นี่นะสุสานหอยกำลังจะเริ่มแล้วฮะ
โอ้พี่สมชายไม่รอใครเลยนะ
อันในซุปเริ่มละ
เฮ้ยตอนนู้นทำไมเงียบอ่ะ
ตอนนู้นยังเงียบอยู่เลยเขากินอาหารว่างอยู่ค่ะ
ได้ส่งสักรอบยัง
ยัง ยังหรือยัง
ส่งแล้วส่งแล้ว
ไม่กดส่งหรือเปล่า
โอ้ตอนนี้ก็ทั้งซีฟู้ดทั้งอันนี้กระหน่ำเหมือนกันนะคะ
เบคอนเต็มเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่รู้อะไรเต็มไปหมดค่ะ
สุดมาแล้ว
มาเลย พร้อมรับค่ะ ตอนนี้
ล้นๆนะคะ
อารมณ์พี่พร้อมปะทะมาก
<laughs>
พี่หิวมากกินช้างได้ตัวหนึ่ง ผักดองบ้านเรานะแม่ กิมจิกิมจิ
โต๊ะนี้เรียบร้อยมากไปดูอีกโต๊ะนะคะทุกคน โต๊ะนี้ โอ้โห
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะ
อันนี้โต๊ะ8ค่ะ กดด้วยค่ะ เอาโต๊ะ8โต๊ะเรานี่ โอ้โห มหกรรมน้ำมะนาวฮะ
ช็อตไปเลยพี่จ้าเอายา
แซ่บไหมแม่น้ำมะนาว
อร่อย อร่อย
เสียบ <laughs> อร่อยโอ้โห อะอะไรอะ อ๋อ มัน
ยืนยันให้ด้วยค่ะ
นี่จ้า เป็นเนื้อโอ่งอะไรสักอย่าง เป็นไดเป็นได
หมูอยู่ในโอ่ง
หมูอยู่ในโอ่ง โอ้โห ความยก โอ้โหบ้านนี้เน้นหมึกนะ บ้านนี้เน้นหมึกบ้านนี้เน้นปลาบ้านนั้นเน้นหอย
หมดแล้วว่าแม่หลบหลบหลบก่อน
หมดแล้ว
แม่หมดแล้วอ่ะ
อุ๊ยบ้านนี้แบบเกาหลีเกาใจนะมีหงมีห่อเด้อ เอา
ปานางซุกมาก
ฉ่ำๆเนาะ โอ้โห เกาหลีญี่ปุ่น
กินข้าว
อ่ะ เออคำใหญ่ๆแน่ โอ้โห เอ๊บ้านนี้เขาต่อคอนโดบ่อยจังเลย อ่ะ อืม นี่ นั่นน่ะโจโจ อืมคำโต มันเป็นเนื้อออสอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกอยู่ในโอ่งหยิบไปเลยพี่สมชายหยิบมาโชว์หน่อย ว้าว
โอ้มีข้าวโพดด้วย
นี่
กินยังน่ะ
กินแล้วโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยแม่ มาถึง
แวบ แวบสาวแวบ
ดูจิ้มจิ้มก่อนเลยนี่
แล้วแบบ
มาทั้งครอบครัวเลย ชอบ ชอบไหมจ๊ะ
ชอบ แม่กินได้นะแม่กินซาบะได้แม่กินไอชีสข้าวโพดได้แม่กินไอหอยลายชีสได้
อืม อ่า
แล้วก็กินหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ได้ กินพวกหมูปิ้งอย่างเงี้ยหมูย่างอย่างเงี้ยได้
ค่ะ